ครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมินนะครับ ก็ ตัวนี้เป็น Convoy C แปด Plus อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ ลูกค้าส่งมาซ่อมแล้วก็โม driver ใหม่นะครับทำบายพาสสปริงหัวท้ายนะครับ เอ่อแล้วก็โม driver ใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นหลอด เอส เอฟ ที สี่สิบ นะครับ หลอดเก่าที่มานะครับ เป็นหลอด เอส เอส ที สี่สิบ จะจะเป็นหลอดที่มีโดมใสๆบนหน้าหลอดนะครับ ตัวนี้เป็นหลอด เอส เอฟ ที สี่สิบ จะไม่มีโดมนะครับ เป็นหลอดแสงพุ่งนะ พุ่งระยะไกลนะครับ ก็ ทำการโม driver ใหม่ แล้วก็ทำบายพาสสปริงหัวท้ายใหม่นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอรีวิวแบบสั้นๆก่อนก็คือ ตอนเนี้ย เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไม่อยู่บ้านนะครับ ก็เลย ไม่ได้ถ่าย อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอกลางคืน หรือจะยังไงอีกทีนึง เพราะว่า เดี๋ยวผมต้องไปรับพ่อตาที่โรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าเขาไปผ่าตัดอยู่นะครับ ก็เลย จะรับมากลับกลับมาที่ว่าเอ่อ รับกลับมาที่บ้านนะครับ ก็เลยต้องไปที่นครปฐมนะครับ เอ่อ โอเค เดี๋ยวมาลองดูโหมดการทำงานนะครับ ก็ว่าใช้ได้ไหมปกติไหม นี่นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นโหมดหนึ่งนะครับ โหมดสอง โหมดสาม โหมดสี่ โหมดห้า มีห้าระดับแสงนะครับ หกเป็นสโตบ เจ็ดเป็นไฟฉายจักรยานนะครับ เขาเรียกไฟฉายจักรยานที่เป็น แสงติดด้วยแล้วก็มีแสงกระพือปุ๊บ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 อันนี้เขาเรียกโหมดจักรยาน แล้วก็โหมดนี้เขาเรียกโหมดเช็คแบตเตอรี่นะครับ เช็คแบตเตอรี่ บางคนก็เรียก เอส โอ เอส นะครับ แต่ตามคู่มือเขามันมันบอกว่ามันเป็นโหมดเช็คแบตเตอรี่นะครับ อันนี้โหมดหนึ่งเป็น moonlight moonlight ของเดิมมาเนี่ยมันจะเป็นแค่หนึ่งลูเมน แต่ว่าอันนี้โมแล้วมันจะเป็นสองลูเมนนะครับ ก็คือค่าความสว่างมันจะเพิ่มขึ้นในทุกระดับแสงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเข้มขึ้นนะครับ สว่างมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าอยากดูรีวิวแสง เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปคืนนี้หรือเปล่า ถ้าไปคืนนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ คลิปแสงนะ แต่ถ้า ไปพรุ่งนี้เช้า เออพรุ่งนี้สายๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องคุยกับแฟนก่อนว่าผมจะไป รับพ่อตาตอนไหนดีนะครับ ถ้าไปถ้าไปพรุ่งนี้สายๆก็เดี๋ยวถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ แต่ถ้า ถ้าไปวันนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ผมก็จะแพ็คแล้วก็เอาไปส่งที่บ้านพ่อตานะครับ ก็คือส่งที่นครปฐมนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ แล้วก็ถ้าอยากซ่อมไฟฉายก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า นะครับ ช่างมิ้นนะครับ หรือเพจเอ่อเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ หรือติดต่อมาที่เฟซโดยตรงชื่อ Pathomrat Srichawan นะครับ เป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้น ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ